สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะเช้านี้เราจะมาทำเมนูกันค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นผักกาดสดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ สับผักกาดเนี่ยให้ละเอียดก่อนนะคะส่วนหมูเนี่ยน้ำฝนสับไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นหมูสับค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ติดตามดูว่าน้ำฝนจะทำเมนูอะไรกันนะคะเนาะ ว้าว ผักสดๆจากสวนผักคุณแม่นะคะ เดี๋ยวสับให้ละเอียดแป๊บนึงก่อน ผักกาดของเราได้แล้วค่ะไม่ต้องละเอียดมากนะคะเนาะก็คือแบบพอดีพอดีค่ะ ผักกาดนะคะสดๆเลยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะคะเนาะ มีอะไรก็คือใส่ไปหมดเลยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีอะไรอย่างเนี้ยเราก็หั่นลงไปพร้อมกันเลยนะคะเราจะ ให้มันอยู่อะไรนะเขาเรียกว่า คนให้เข้ากันอย่างนั้นเหรอน่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ใส่ลงไปนี่จะเป็น ลาซูนะคะเนาะลาซูก็ใส่ไปค่ะราดเนี่ยก็คือแบบถ้าราดแล้วก็ทำใบนี่คือเราสามารถกินได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ ใส่ไปแล้วก็ใส่พริกป่นด้วยค่ะทุกคนใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะน้องฝนเนี่ยใส่นิดเดียวเพราะว่าส่วนตัวแล้วหนูเป็นคนที่กินเผ็ดไม่เป็นนะคะแล้วก็นี่เลย คนให้เข้ากันนะคะที่จริงเราจะสับละเอียดให้เข้ากันก็ได้แต่น้องฝนใช้แบบคนอย่างนี้ดีกว่านะคะน้องคนให้เข้ากับหมูของเราค่ะเพื่อที่เราจะไปทำห่อนึ่งนะเจ้า นี่นะคะ เมนูบ้านๆเช้านี้ค่ะ เราจะคน คน คน คนเก้าเอ้ยคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะเนาะเสร็จแล้วค่ะได้แล้วเนาะได้หมูละเอียดแล้วเราก็เดี๋ยวจะมา ห่อนะคะเนาะห่อใบตองค่ะ วันนี้จะทำห่อนึ่งนะคะ ใส่ลงไปทีละนิดทีละนิดค่ะ เมนูบ้านๆของพวกหนูนะคะเนาะเนี่ยใส่พอประมาณแบบนี้เลย เอาแค่พอคำนะคะเนาะไม่ต้องใส่เยอะค่ะใส่แค่นิดนึงนะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้เลย แบบบ้านๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะเนาะเมนูง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูสุขภาพด้วยนะคะทุกคน นี่ได้ละ เราก็จะใช้กรรไกรตัดต้นหัวมาออกแล้วก็ใส่หม้อนึ่งของเราลงไป ได้แล้วค่ะ นี่พอได้หนึ่งมื้ออยู่นะคะเนาะเราจะนึ่งอย่างเดียวนะคะเนาะ นี่เลย เราจะรอให้สุกอย่างเดียวนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าผักกับเนื้อหมูนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูบ้านๆเช้าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูว่าตอนสุกแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วหมูนึ่งของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องฝนจะยกลงมาแล้วนะคะเนาะใช้เวลาไม่นานเลย คือสีสันคือหน้าอันนี้มาเลยอะหอมมากๆเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันคือแบบหอมหอมควันกำลังขึ้นร้อนๆเลยค่ะ แทนแท้นี่เลยนะคะเนาะหมูของเราค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะโอ้โหดูสีสันคือแบบน่ากินน่ากินนะคะทุกคนนี่เลยนะก็คือจะเป็นเมนูบ้านๆให้ทุกคนนะคะเนาะได้รับชมก็คือวิธีการทำห่อนึ่งอันนี้นะคะเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ห่อนึ่งใส่ผักนะคะเนาะดูสีสันคือน่ากินมากเลยนะคะวันนี้เสนอเมนูห่อนึ่งนะคะก็จะอันนี้นะคะเนาะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อกับคุณแม่ชิมว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะส่วนตัวเนาะสีสันน่ากินมากเลยค่ะนี่สุกได้ที่แล้วนะคะเนาะโอ้โหคือแบบกี่เนี่ยหอมขึ้นมารัวๆเลยนะเมนูสุขภาพด้วยเดี๋ยวให้คุณพ่อกับคุณแม่ชิมนะว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะสองอย่างนะคะนี่เลยเดี๋ยวนี่พ่อกับแม่นี่ก็คือจัดอันนี้ไว้ละ จัดจานไว้เรียบร้อยนะคะ ของนาลาหรือเปล่า
คนน่ารักค่ะ
ใช่ของนาลาด้วยนะคะนี่เลย มาเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคน อากาศเช้าๆแบบนี้นะคะต้องกินอะไรนึ่งหอมๆเนาะ บ้านๆนะคะเนาะเมนูลูกสาวทำค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่ล่ะ
แม่ก็อร่อย
อร่อยมากนะคะเพราะว่ามันเป็น
我要把啥不了点， <laughs> มันเจ้าแบบพอไหนเจ้าอร่อย
<laughs> มันเป็นหมูที่ห่อนึ่งแล้วก็เป็นผักที่คุณแม่ปลูกด้วยนะคะเนาะ เอาคุณพ่อเป็นยังไงคะ พ่อล่ะ
พ่อล่ะ
หอมอร่อยมากนี่
ใช่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะกับข้าวเช้านี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
อ้าวเป็นยังไงหอมไหม
กินนี่คือแบบหอมเหมือนแบบ เราต้มผักกาดใส่หมูอย่างเนี้ย
อ๋อ อร่อยปะ
อร่อยค่ะข้าวกับพอดีเค็มไปนิดนึงค่ะ
โดยเฉพาะใส่อันนี้
ที่จะอะไรไม่ยากหรอก
ตอนแรกคิดว่ามาไม่ได้ไงเกลือมาไม่ค่อยได้แต่ว่าเค็มไปนิดนึงนะคะก็กินได้อยู่กินกับข้าวนี่พอดีเลยค่ะ
อร่อยอร่อย เออ เออใช่เดี๋ยวกินเล่นกันก็ว่าเช้านี้เนี่ยเสนอเมนูของเนื้อนะคะน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแสดงว่าผ่านนะคะเนาะอร่อยมากคุณพ่อกับคุณแม่ก็ชอบชอบค่ะ เช้านี้อากาศก็ดีนะคะเนาะแดดก็เริ่มเพิ่มออกมานะคะก็จะไปแล้วแหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย